สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองทำสปาเกตตี้กันนะครับ ก็เราเริ่มกันเลย อันนี้เป็นสปาเกตตี้ที่เรา ต้มไปแล้วนะครับ ก็คือตามข้างซองเลย เขาบอกว่าให้ต้ม 6 นาที แล้วก็ต้ม 6 นาทีนะครับ จะเปลี่ยนเส้นเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็คือตามที่ฉลากหรือว่าเพื่อนๆชอบได้เลยครับ ก็ อันนี้ก็เราจะมาเปิดไฟนะครับ ครับเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกระทะโคเรคิงอันใหม่นะครับ ไฟดับ เรารอให้น้ำแห้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราจะไม่เอาสปาเกตตี้ลงไปผัดด้วยนะครับ เราจะผัดเครื่องแล้วก็เอาไปค่อยไปราดทีหลังครับ ก็ เริ่มจากใส่หอมใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือเอาผักที่สุกยากใส่ไปก่อน แล้วก็ กระเทียมกับหอมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ บางคนจะไม่ใส่ก็ได้ครับ ตัวแครอทกับข้าวโพดของเราเนี่ยเราลวกสุกไว้แล้วนะครับ ก็คือแป๊บเดียวไม่นานครับ เราจะผัดให้ตัวหอมใหญ่ของเราเนี่ยใส่นิดนึงแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์นะครับ กระทะโคเรคิงนี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่ติดเลยครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับ เราทำอย่างเยอะนิดนึงนะครับ ก็ อาจจะ ใช้เวลานิดนึงครับ แล้วก็พอไก่ของเราเริ่มสุกนะครับ จะใส่ไข่ลงไปครับ ตีให้ไข่ของเราสุกดีนะครับ เราจะผัดจนกว่า ส่วนผสมของเราเนี่ยจะแห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตัวผักที่เหลือของเราลงไป นี่ก็เป็นแครอทกับข้าวโพดที่เราลวกจนสุกแล้วนะครับ แล้วก็ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดแช่แข็งนะครับ สุดท้ายก็จะใส่เป็นมะเขือเทศนะครับ ก็คือตัวมะเขือเทศเนี่ยสุกค่อนข้างง่ายครับ โอเคครับ เราจะเติมน้ำไปหน่อยครับ แล้วก็ใส่ซอสลงไปนะครับ ซอสเราจะใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ นี่ก็เปิดขวดใหม่เลยครับ ซอสเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ จะเป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศก็ได้ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆชอบ แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเป็นสูตรนะครับ เคยเห็นว่าบางสูตรเนี่ยเขาก็ไม่ใส่ซอสก็มีนะครับ ใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนก็ได้ เราจะใส่ซอสอีกนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ส่วนผสมของทุกอย่างของเราเนี่ยจริงๆก็สุกดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบกินแบบว่านิ่มๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาในการ ผัดหรือว่าเนี่ยต้มเนี่ยนานขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ส่วนผสมของเราเนี่ยนิ่มขึ้นนะครับ เป็นเมนูที่กินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็กินค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยน้ำของเราค่อนข้างเยอะนิดนึงเดี๋ยวมันจะงวดลงนะครับ ถ้าเกิดใช้เวลา ค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ เราจะใส่ เกลือลงไปหน่อยเพื่อให้มีความเค็มนะครับ แล้วก็พริกไทยนิดนึง พอน้ำเริ่มหมดเนี่ยสีมันก็จะเคลือบนะครับสีส้มแดงๆของเราเนี่ยก็จะไปเคลือบในส่วนผสมของเราน่ากินมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอชิมอีกสักรอบนะครับ ก็นี่ก็โอเครสชาติโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนที่เราจัดเสิร์ฟใส่จานกันดีกว่าครับ แล้วก็แต่งจานนะครับ เป็นผักกาดหอมแล้วก็อัญชันอันนี้ก็ที่บ้านนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ก็สปาเกตตี้ที่เราลวกไว้แล้วแต่เราจะมาตักให้ดูกันนะครับ แล้วก็จะตัก โรยข้างๆนะครับ โอเคอันนี้ก็ กินได้ นี่ก็ทำประมาณ4คนแต่ก็น่าจะได้มากกว่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็ เป็นเมนูจานอาหารจานเดียวนะครับ ที่ทำได้ไม่ยากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่น่ากินมากเลยนะครับนี่ ก็ทำอันนี้ก็ทำประมาณได้สัก4จานแล้วก็สามารถเติมซอสได้นะครับใครที่อยากได้ซอสเพิ่มหรือว่าจริงๆถ้าเกิดกินเต็มที่เนี่ยก็ได้ประมาณสัก6คนก็กำลังดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ